ไลฟ์แล้ว
ให้แม่หิวข้าว
Hi แป๊บเดียวเท่านั้น
ไม่เห็นมีคนเลยอ่ะ
ยังรอก่อน เขาไลฟ์ยังไม่แจ้งเตือนไง
คือมันจะขึ้นตรงไหน
นี่ไงเดี๋ยวมันจะขึ้นตรงเนี้ยยี่สิบหกคน
ให้ไลฟ์ยัง
ไลฟ์แล้ว
มีคนดูห้าสิบคน
อ้าว
ไลฟ์ยังไม่แจ้ง
ไลฟ์แล้วเหรอ
ไลฟ์แล้วไลฟ์แล้ว
ถ้าจะเดินมานั่งตรงนี้ได้
อืม
สวัสดีนี่ไงนี่ไงมันจะขึ้นแบบเนี้ยเห็น
แล้วละแล้วดาวคืออะไร
ดาวเหรอ ดาวคืออะไรทุกคน <laughs> ไม่รู้ น่าจะแบบจำนวนคนที่กดแบบ กด กด save live หรือเปล่า
แม่แม่อยากเห็นอะไร
ใช่ไหม
นะ เห็นเหลืองหวย
แล้วสีชมพูคืออะไรอ่ะ
มันจะเป็นยังไง
แม่รู้จักด้วย
แล้วแล้วสีชมพูคืออะไร
ฮะ อันนี้เป็นของขวัญ ถ้าคนแบบให้ของขวัญมันก็จะขึ้นตรงนี้ อันนี้จะเป็น เอ่อจำนวนคนดู นี้เป็นแฟนคลับ
อุ้ยคนดูเยอะจังคนดูเยอะมาก
ทักทายเร็ว
สวัสดีค่ะ
โอ้ นี่คือ <laughs> ไหนอะจะดูก็ดูเร็ว จะปิดไลฟ์แล้ว สวัสดีค่ะ ไฮทำอะไร คือน้องสาวหนูอยากดูไลฟ์เฉยๆ ก็เลยเปิดให้ดู <laughs> เป็นไง เหมือนที่คิดไหม
ใครเขาถามว่าใครเปิดน้ำทิ้งไว้
ไม่ใช่ มันเป็นน้ำตก นี่
ไม่ใช่ใครเปิดน้ำทิ้งไว้ปิดน้ำเลยค่ะ
Happy New Year โอ้จริงด้วย Happy New Year วันนี้วันที่หนึ่งแล้ว
แม่บอกเจ้าของร้านมาสิ
นี่ไง นี่ไง เวลาของขวัญขึ้นอ่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะรวมกันอยู่ที่นี่
อุ้ย หกร้อยของขวัญกี่บาท
ของขวัญกี่บาท <laughs> มี มีราคาเป็นกันเองจนถึงแบบราคาสูงอะไรเงี้ย นี่ก็เป็นใช
อ๋อเนี่ยเขาส่งของขวัญ
่ใช่ ก็จะดูได้
ตัวอะไรอ่ะ
คือตัวอะไร
มังกร แม่ก็อยากดู
อ๋อมังกร
ดูไหม เป็นแบบเนี้ย เขาก็จะส่งของขวัญให้แบบนี้ ก็จะดูได้ว่าเป็นใครอะไรเงี้ย ส่งอะไรให้ แม่บอกอยากเห็นเหลืองอ๋อยค่ะ <laughs> แต่ไม่ต้องส่งนะ เดี๋ยวให้ เดี๋ยวหนูไปเปิดให้แม่ดูในแอป <laughs> ตัวเท่าไหร่
ตัวเท่าไหร่อ่ะ
สี่พันใช่ไหม
จริงเหรอ
สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดี สี่พันห้าปะ สี่พันแปด ไม่รู้
เคยได้ยัง
เคยได้ แฟนคลับชอบให้
อุ้ย
ใช่ไหม
สุดยอดเลยค่ะทุกคน
เห็น
นี่ <laughs> สุดยอดเลยค่ะทุกคน อยากรู้จักคนไหน
อยากรู้จักคนเขาบอกว่าอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้เป็นบอลลูนก็ต้องแบบว่า มันก็จะเสียตังค์เพิ่มเหมือนกัน เพราะว่าบางทีแบบคนคอมเมนต์เยอะแล้วเราแบบเห็นไม่ชัดทุกคนอะไรเงี้ยเขาก็จะ
ตังเพิ่มทำไมแกไม่อ่าน
โอเคอ่านอยู่ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ ไหนอ่ะเมื่อกี้
เขาเสียตังค์ให้แกอ่านเลยเนี่ย
เฮ้ย มันก็อธิบายให้ฟังอยู่ไง <laughs> อยู่ไหนอ่ะ น้องเรียนรู้กลายเป็นรุ่นที่สี่ บ้า <laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ไปหรอกคนเนี้ย แบบขี้อายจะตาย ไหนโชว์ บายบายเร็ว อย่างเงี้ย โอ้
สวัสดีค่ะ
คือบายบายใคร แม่บ๊ายบาย <laughs> เรียนรู้เรียนรู้ หน้าม้าหนูแบบยุ่งเหยิงมากเพราะลมมันพัดแก เธออย่าจิ้มพวกเรา คนนี้นะคะ คนนี้นะคะ
จิ้ม จิ้มทำไมอ่ะ
จิ้มว่าคนนี้เป็นยังไง
อันนี้คือใคร
อันนี้คือใคร อันนี้คือแฟนคลับนั่นแหละ แบบว่าคนนี้ให้ของขวัญเยอะที่สุดอะไรเงี้ย
ว้าว
top fan เขาเรียก top fan
number one
ใช่
แล้วก็
เว้ยเขาไม่ได้อ่านอีกแล้วสวัสดีครับน้องสาวแฉมแฉมเขาบอกสวัสดีครับน้องสาวแฉมแฉม
สวัสดีค่ะ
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 มันจะตกค่ะ
ไม่มี แบ็ค
มันมี background เป็นต้นคริสต์มาส <laughs> มันจะตกมาห้านาทีพอ ให้ดูแค่นี้พอ
คุณแม่สวยมากครับนี่แม่ แม่
หน้าเหมือนแม่แหละ
แม่
หน้าเหมือนแม่
ไปชมแม่เร็ว ไปชม
ฮะ
ไปชมแม่
อ๋อ แม่บอกว่า เอ้ยไม่ใช่ อะไรนะ
ไปชมแม่เดี๋ยวให้
อ๋อใคร
แม่
ยี่สิบบาท
ชมแม่
มีคนเรียกแม่ด้วย
เดี๋ยวให้
สวัสดีครับคุณแม่
แม่บอกใครชมแม่ให้ยี่สิบบาท
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
แม่สวยนะ
สวัสดี
เดี๋ยวให้
แม่น่ารักมากเลย
เดี๋ยวให้ยี่สิบบาท
<laughs> ไม่คนชมอยู่นี่
ไม่ดีกว่าเลี้ยงเลี้ยงข้าวแม่ดีกว่า
<laughs> อืม
ให้พี่ครู
เรามีเค้กด้วยนะแต่ว่ากินจะหมด
พี่ครูเลี้ยงข้าวแม่แล้ว
อร่อย เธอไปไลฟ์สิ เนี่ยไลฟ์อะไรนะ ไลฟ์ในแอปหนึ่งอ่ะ มันก็ประมาณเนี้ยแหละเหมือนกันคล้ายๆกัน อยากไลฟ์เห็นไหมอันอันที่มันเคยมีแบบ viral Under the Sea อันนั้นแบบแฟนคลับก็ส่งของขวัญเหมือนกัน แต่ว่าในนี้ก็จะแบบเป็นของขวัญเป็น
อุ้ยที่หนึ่งคนเดิม
ยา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 
อุ้ยสี่ร้อยกว่าคนเนี่ย
เสียงแม่เหมือนพี่สาวเลย นี่ <laughs> ลอยละ <laughs> ตัวลอยแล้ว <laughs> โอเค โอเคยังพอใจยัง พอใจยังอยากดูอะไรอีก
อืม
จะไปแล้ว
อยาก โอเคเขาส่งของขวัญตั้งแต่
อะไรนะ อยากดูของขวัญมันมีหลายอันเดี๋ยวเปิดให้ดู มันแบบมีเป็นแบบพวกตามเทศกาลแล้วก็มีพวกวุ้นมะพร้าวอะไรอย่างงี้
เห็นชื่อคนหนึ่งเยอะมากเลย
ทองหยิบทองหยอด ใช่คนไหน
ชื่อพี่เฟรมเต็มเลย
ไหนพี่เฟรมไหนพี่เฟรม
มีแต่คนพูดถึงพี่เฟรมเต็ม
ไหน ไหน หรือพี่อ่านไม่อันนี้เอง ไหน
เต็มเลย
งง <laughs> สวัสดีครับคุณแม่ สวัสดีครับคุณแม่
ไปบ๊ายบาย
บ๊ายบายเลยใช่ไหมบ๊ายบายทุกคนขอให้ enjoy กับวันหยุดนะคะบ๊ายบายเต็มเลย ไหนไม่เคยเห็นเลย
เห็นไหม
<laughs> ไหน
เต็มเลย
ไหน ชี้อาชี้โม
นี่
ไหน เพิ่งอันแรกไหม
ไม่เดี๋ยว
เดี๋ยวอะไรไหน
นี่
โอ้โห
นี่
ไหน เนี่ยก็ทักไงเขาก็เลยพิมพ์มา
ไม่จริงทุกคนพิมพ์ตลอดเลย
เนี่ยคืออ่านคอมเมนต์เก่งกว่าหนูอีกหนูว่าอ่านไม่ทัน ครอบครัวมีความสุขนี่อันนี้อันนี้อันนี้เป็นซองของขวัญอันใหญ่ๆ
ไม่ได้ชงเขาบอกว่าเขาบอกว่าฉันชง เขาบอกว่าฉันชงไม่ได้ชงแต่เห็นเฉยๆ
พี่เฟรมมาไหว้แม่ยัง <laughs> มาได้ไหม
อืม ได้ดิ
อ่าแม่บอกได้
เจอแล้วเนี่ยเจอไม่เจอ
แล้วเขาก็
เจอเหรอ
แล้วเขาก็พิมพ์กันใหญ่เลย
เจอตอนไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
ไม่ส่งเลย
ใช่เขาก็จะคุยกันประมาณนี้แหละเวลามาไลฟ์ อ่ะให้แม่ดู สวัสดีปีใหม่นะแซมแซม แม่รู้จักคนไหนบ้าง <laughs> แม่บอกไม่รู้จัก
อืม อืม
<laughs> น่ารักทั้งนั้นค่ะ อย่าแซวพี่แซมใช่อย่าแซวพี่แซม
ไม่ได้แซวเห็นเฉยๆ
คือไม่ได้เรียกหนูว่าพี่แชมด้วยนะ
<laughs>
<laughs> แต่พูดไม่ได้ <laughs> ไหนลองเรียกพี่แชมสิ
พี่แซว ไม่ชินเลยอะพี่แซว
แม่ แม่ได้ยินไหม นี่สินะ
แม่ก็ไม่ได้เรียก พี่แซมเหมือนกัน
แม่ไม่ได้เรียกพี่แชมอยู่แล้วแม่ก็เรียกปกติเรียกครูเรียกอะไรอย่างเงี้ยแชมวาย ตัวอะไร <laughs>
คามิพี่แซมหรือเปล่า
เอ้ยคามีหรือเปล่าคามีสิ
ต้องคามิด้วยเหรอ
มีแอป ไอ แอม หรือเปล่า ไปโหลดมาเลยนะแล้วก็กดคามีเลยนะกดให้ของขวัญด้วย ผมสองข้างหรือผมข้างเดียวดี
แม่มีมีแอปนะแต่ เล่นไม่เป็น
แม่มีแต่เล่นไม่เป็น แม่เคยดูภูไหม หรอ
กด
ตายแล้วต้องต้องพูดดีๆอะเนี่ย
เนี่ย มีแอป
อุ้ยอย่าเปิด
เอาเหรอ
<laughs> ใช่
ก็มีแอปแต่ว่าเล่นนี่ไงส่งส่งขวัญไม่เป็นทุกอย่าง
ไม่เป็นไรแม่เอาให้ภูโดยตรงดีกว่า
เนี่ยเนี่ยยังทำไม่เป็นเลย
อ๋อไม่เป็นไรนะ
น้องให้คีย์เวิร์ดครับเหรอ
น้องอะไรนะ
น้อง น้องให้กี่โหวตครับไม่โหวตหรอ
น้องให้อะไรนะ
กี่โหวตโหวตอะไร
น้องให้กี่โหวตอุ๊ย จะให้กี่โหวต
โหวตอะไรอ่ะ
ปีเนี้ยมันมีงาน General Election รู้จักไหม ที่ปีที่แล้วแบบว่าที่ได้
เอาไปเลยสิบโหวต
เอาไปเลยสิบโหวตพูดแล้วนะ
สิบโหวตเท่าไหร่
พูดแล้วนะ โหวตละเท่าไหร่อุ๊ย เรามีโทเค็นอยู่ซื้อที่เราได้เดี๋ยวกดโหวตให้ <laughs> ใส่ตังค์มาด้วย <laughs> น้องสาวหนูให้สิบโหวตทุกคนจะให้กี่โหวต <laughs> ตายแล้ว เอาแล้ว แม่ให้กี่โหวต หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยโหวต ตรงนี้มันย้อนแสง
นี่นี่นี่สีสีสีน้ำเงินคืออะไร
นี่ไงเขาจะส่งบอลลูนมา สวัสดีปีใหม่ครับพี่แชมป์บวกครอบครัวขอให้ปีนี้ใจดีกับชาวลำปางค่ะ นี่เขาอวยพรทุกคนด้วยนะ ขอให้ปีนี้ใจดีกับทุกคน ไปแล้วบ๊ายบายเร็ว จะไปแล้ว
บ๊ายบายค่ะ
โอ๊ย คือทำไมต้องบ๊ายบายแล้วมาชนหน้าไม่เข้าใจ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ที่งานนะคะ บ๊ายบาย สามสองหนึ่ง มีกดอย่างนี้แล้วมันก็จะมีแบบไลฟ์ต่อกับปิดไลฟ์เราก็จะกดปิดไลฟ์
บ๊ายบาย